สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปกรดามิตรประชาชน ชื่อเล่นชื่ออุ้มค่ะ ตอนนี้อายุ 15 ปี ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนศึกษานารีค่ะ เป็นคนร่าเริงค่ะ แล้วก็อยู่ไม่ค่อยนิ่ง เป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะ ก็คือจะหัวร้อนง่ายประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็อยากเป็นพวกนักแสดงหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับวงการบันเทิงค่ะ รู้สึกว่ามันสนุกค่ะ แล้วมันก็ท้าทายตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราเป็นนักแสดงแล้วได้เล่นบทบาท เราก็จะเข้าถึงคนอื่นได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะว่ามันก็มีบทบาทหลากหลายที่เราต้องเล่นอะไรแบบนี้ค่ะ คนบ้าค่ะ มันเป็นบทที่ท้าทายหนูอะแล้วก็พวกแบบอยากเล่นหนังผีอะไรประมาณนี้ค่ะ เล่นเกมค่ะ งานอดิเรกไม่แค่เล่นเกมเลย แล้วก็เล่น TikTok อะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากมี feel อยากถ่ายคลิปก็จะถ่ายคลิปใน TikTok ลงเล่นอะไรประมาณนี้ค่ะ อ๋อ ก็ช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ ที่มันมีโควิดแรกๆเลย คือหนูไม่มีอะไรทำ แล้วก็เปิดเทอมก็ยังไม่เปิด ไม่ได้เจอเพื่อนอะไรอย่างนี้ แล้วหนูก็เลยเล่น TikTok โหลดมาแล้วแบบเห็นคนอื่นเขาเล่นกัน หนูก็เลยอ่ะงั้นหนูลองถ่ายบ้าง อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าที่หนูถ่ายเนี่ยก็จะเป็นพวก lip sync แต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้ร้องไม่ได้เต้น lip sync อย่างเดียวเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนแรกอะที่หนูลงไปหนูก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูหนูอะ <laughs> แต่พอลงไปทิ้งไว้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีคนมาติดตามมีคนมาไลค์ ตอนนั้นก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน ตอนนั้นหนูลงคลิปแรกไปแล้วไลค์หนูได้60 หนูเอาไปอวดเพื่อนเลยว่าเออเนี่ยหนูดังแล้วนะ หนูดังใน TikTok แล้ว เพราะว่าไลค์หนูมาถึง60 แล้วโอ้หนูขึ้นมาเยอะมากเลยจาก TikTok อะพอหนูเล่น TikTok คนติดตามใน IG หนูก็ขึ้นมาประมาณนึงเลยเหมือนกัน ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้ ไม่คิดว่าจะมีคนมาติดตามเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะหนูก็ไม่ได้ร้องไม่ได้เต้น หนูก็ lip sync อย่างเดียวเลย ก็ถ่าย TikTok เนี่ยแหละค่ะ เล่นกับเพื่อน แล้วก็ถ้าอยู่ด้วยกันครบกลุ่มก็จะไปกินข้าวเม้าท์มอยกันปกติเหมือนเพื่อนทั่วไปเลย แต่งตัวง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวอะไรอย่างงี้กับเพื่อนก็จะใส่แค่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นหรือไม่ก็กระโปรงประมาณนี้ค่ะแต่หนูจะชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆค่ะ เพราะว่ามันจะได้ไม่อึดอัดตัวเอง ถ้าผิวหน้าหนูก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าหนูนอนดึกด้วย ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ไม่ลืมอย่างนี้ก็จะทาสกินแคร์บ้างค่ะ แต่ว่าไม่ได้ดูแลมากขนาดนั้น หนูไม่ชอบอาบน้ำค่ะ ขี้เกียจค่ะ เวลาหนูง่วงอย่างเงี้ย หนูก็แบบรู้สึกว่าเราจะเสียเวลาไปอาบน้ำทำไม มันเสียเวลานอน หนูก็เลยนอนเลยไม่อาบน้ำหลายรอบเลย น่าจะเป็นตุ๊กตากระต่ายค่ะ เพราะว่าหนูชอบกระต่ายมาก แล้วถ้ามันเลอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เลย ต้องไปเช็ดออกให้มันแบบสะอาด จะบอกว่าหนูเป็นคนที่คุยง่ายค่ะ แล้วก็ friendly อะไรประมาณนี้ค่ะ ไอเตี้ยค่ะ เพราะว่าหนูไปอยู่กลุ่มไหนก็จะตัวเล็กสุดในกลุ่มตลอดค่ะ ถ้าเรื่องนี้ยังไม่อายก็เวลาหนูเดินห้างหรือว่าเดินอะไรคนเดียวแล้วหนูไปสะดุดขาตัวเองอะไรเงี้ย แล้วคือหนูเดินอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย แล้วแบบคนอื่นก็มองหนู อันนี้อาย อยากเปิดร้านกาแฟค่ะ เพราะว่ามันชิลดีค่ะ สมมติหนูเปิดร้านใช่ไหมหนูก็จะเปิดร้านเล็กๆที่ หนูแต่งเองหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย อยากลองแบบเลือกเฟอร์นิเจอร์ อยากลองอยู่ในร้านที่แบบร้านในฝันของเราอะไรเงี้ย สภาพก็แบบเวลาคนที่ทำอะไรแบบ แล้วมันเรียกว่าไงอ่ะ มันโกโก้อะไรอย่างเงี้ย หนูก็จะแบบสภาพอะไรประมาณเนี้ยค่ะ กลัวแมลงสาบค่ะ ไม่ชอบเลย อยากได้กระเป๋าค่ะ แล้วก็ตุ๊กตาค่ะ ตุ๊กตากระต่ายที่มันขนแบบขนเยอะๆ นุ่มๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ แก๊งของหนูใช่ไหมคะ ไว้ก่อนค่ะ คือตอนนั้นน่ะหนูเพิ่งรู้จักกัน แล้วก็เลยแบบสร้างไลน์กรุ๊ปเอาไว้คุยงานอะไรอย่างนี้ แล้วเพื่อนก็ถามว่า เออเนี่ยจะตั้งชื่อกลุ่มว่าอะไรดี แล้วพวกหนูก็คิดกัน แล้วก็มีคนนึงพูดมาว่าไว้ก่อนละกัน ก็เลยเอาไปตั้งว่าไว้ก่อนค่ะ ก็ Instagram ชื่ออุ้มเออเรอร์ค่ะ oumerror ค่ะ แล้วก็ มี TikTok ชื่อเดียวกันเลยค่ะ